มาแนะนำนะครับหลักสูตรของ Audio นะครับ AUD ในช่วงที่1นะครับในช่วงที่ 1 ก็รบกวนนะครับในส่วนของพรีเซนเตอร์นิดนึงครับลูกศิษย์ผมที่สอนอยู่นะครับวันนี้เลยนะครับหรือหลักสูตรที่สอนอยู่ณช่วงนี้ครับ ในส่วนของหลักสูตรที่2นะครับก็ถือว่าเป็นพื้นฐานนะฮะพื้นฐาน ส่วนที่ basic มานะครับจากอาจารย์ประเสริฐเนี่ย basic เนี่ยก็จะเรียนพวกอุปกรณ์มานะครับอุปกรณ์ ต่างๆทำความรู้จักเช็คอุปกรณ์ดีเสียมาพอขึ้นหลักสูตรช่วงที่2เนี่ยก็จะเป็นการปูพื้นฐานถือว่าเป็นพื้นฐานนะครับอาจจะมีเทคโนโลยีมากนะครับ ไม่นักนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นฐานที่ทุกคนต้อง ช่างอิเล็กทรอนิกส์ต้องมาผ่านตรงนี้นะครับเพื่อที่จะได้มีความรู้ที่จะไปสู่หลักสูตรต่อๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ network หรือว่าโทรศัพท์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับส่วนใหญ่ก็ต้องมาผ่านหลักสูตรนี้นะครับหลักสูตรนี้นะครับเมื่อเข้ามาแล้วได้รู้จักอะไรบ้างก็อุปกรณ์ที่พื้นฐานยังไม่ได้เรียนมานะครับเช่น antenna coil นะครับเรื่องของวิทยุระบบสื่อสารนะครับว่าสัญญาณเข้ามาทางเครื่องรับวิทยุนะครับหรือเครื่อง AM FM อย่างเงี้ยครับก็เข้ามาทางไหนนะครับเสาอากาศหนวดกุ้งนะครับทำหน้าที่อะไรเสาอากาศ antenna coil ขดลวดพันแกนเฟอร์ไลท์อะไรเงี้ยครับทำหน้าที่นำสัญญาณเข้ามาได้ยังไงนะครับก็จะมาเรียนตรงนี้ซึ่งพื้นฐานก็อาจจะยังไม่ได้ศึกษามานะครับแล้วก็อุปกรณ์อื่นเช่น C ปรับค่าได้นะครับส่วนของ tuner tuning นะครับจูนสัญญาณเข้ามายังไงนะครับก็จะมาเรียนรู้ในส่วนของภาครับวิทยุนะครับ ทีนี้นะครับเพื่อให้เสียเวลานะครับก็ชุดฝึกนะครับที่เราเน้นปฏิบัตินะครับส่วนของหลักสูตรนี้ครับก็จะมีชุดแรกนะครับ7ทรานซิสเตอร์หรือ7ยอดมนุษย์นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นฐานเลยนะครับมีทรานซิสเตอร์อยู่7ตัวนะครับสามารถรับคลื่นได้นะครับรับคลื่นได้ยังไงก็จะมีการเรียนรู้ตรงนี้เรื่องของทฤษฎีไล่วงจรแล้วก็ปฏิบัติซื้อชุด kit มาประกอบนะครับมีการประกอบมีการเช็ค ในส่วนของฝีมือในการปัดกรีนะครับฝึกนะครับตรงนี้การปัดกีให้ดีปัดกียังไงนะครับมีการจูนสัญญาณลูกคลื่นต่างๆสัญญาณที่เข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของภาค RF ภาค mixer แล้วก็ detector ออกมาเป็นภาคขยายของลำโพงพวกนี้ครับก็จะมีในส่วนของนี้1ชุดนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมาสูงขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็นชุดฝึกชุดที่2ก็จะเป็นชุดที่เป็นวิทยุกระเป๋าหิ้ว AM FM นะครับ ส่วนของนี้ก็จะมีการศึกษาวงจรวงจรให้ไล่วงจรว่าเครื่องทำงานยังไงนะครับทำความรู้จักอุปกรณ์ทุกชิ้นในเครื่องแล้วก็ ตรวจซ่อมนะครับมีอาการเสียหรือวางการเสียแล้วให้นักเรียนเป็นคนหานะครับ ว่าตัวไหนเสียแล้วก็สรุปว่าเครื่องนี้ FM ไม่ดังหรือว่าไม่ดังหมดเลย ตัวไหนเสียชี้ให้อาจารย์ ทราบแล้วก็สรุปผลมาให้ฟังนะครับ ตรงนี้และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นชุดที่มี CD เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ตรงนี้มี CD Audio เข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นชุดกระเป๋าหิ้วเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นชุดไอว่านะครับเป็นชุดฝึกก็จะมีส่วนของทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติเกี่ยวกับ CD ด้วยนะครับ ตรงนี้ นะครับ ถ้าหากว่า มาสนใจในส่วนของทางด้าน AV ก็จะผ่านหลักสูตรนี้นะครับผมโอเคนะครับ ถ้าหากว่าส่วนของเนื้อหาต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามทางไอ้ส่วนของ แอดมินหรือทางเคาน์เตอร์ได้นะครับ รายละเอียดต่างๆ เพิ่มเติม และถ้าหากว่าสนใจก็ไปดูที่ห้องที่สอนได้นะครับ โอเคนะครับผมตรงนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับอาจารย์นพครับ ครับ